ฮัลโหล ได้ยินเสียงกันไหมเอ่ย เห็นแชร์หน้าจอกันไหม เห็นแชร์หน้าจอกันไหม มาเราอยู่ในโปรแกรมวาดรูปกันเฮ้ย เฮ้ย มาเรามาอยู่กันในโปรแกรมวาดรูปกันนะครับ วันนี้เรามาวาดรูปเล่นกัน
เนี่ยค่ะ คือชาวบ้านก็เอาจริงๆนะ
อันนี้มันจะเห็นหน้าผมไหมวะ
ไม่ไหวแล้วแหละ
มันจะเห็นหน้าผมไหม
อันนี้ที่ตราดนะ
ที่ตราดค่ะ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูที่สุรินทร์หน่อยนะฮะที่ปราสาทตังมนะฮะก็ยังต้องเฝ้าระวังกันอย่างเข้มข้นนะครับชาวบ้านไม่สบายใจหรอกฮะ
วันนี้เรามาวาดรูปแนวสวัสดีครับ สวัสดีคุณเจลลี่ สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
หลังจากมีข่าวลือหนาหูเหลือเกิน
วันนี้มาหาวาดรูปจากพินแล้วกันเนาะ <laughs> แล้วมาลองวาดรูปจาก Pinterest บ้างนะครับ
ว่าช่วงนี้ นี่ฮะ ปรากฏว่าไปเจอคลิป ชาเนี่ย
มาฝึกวาดรูปมาฝึกวาดรูป
เริ่มเคลื่อนย้ายรถถังเข้ามาประชิดชายแดนครับ
แบบใด <laughs> นะครับผม
มาดูที่ปราสาท
ครั้งแรก วาดรูปครั้งแรก
ครับ ก็ข่าวเล่าหูนะครับว่าทหารเขมรได้ประชิดชายแดนนะครับ
ครับโกหก <laughs> เป็น เสียงช้าเสียงช้าเนาะโอเค
การนำรถถังรถใหญ่นะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ระยะประชิด
ที่แจ้งบอกให้นะ
ครับ
ขอบคุณที่บอกให้นะครับผมขอบคุณครับ
ไกลนะครับฐานเขมรกับ ปราสาทตะวันตกของไทยครับ ยังไงก็อย่าประมาทนะครับเพราะว่าเขมรไม่ได้พื้นที่อยู่แล้ว
โอเค คือตอนนี้ เชื่อไหมว่าเพิ่งมาไลฟ์แบบนี้ครั้งแรก
จากคลิปจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะฮะว่าทหารผ่านกัมพูชาเนี่ย ที่ฐานของทหารฮะ อยู่ใกล้กับปราสาทตาเมือนธมของไทยเรามาก
เชื่อไหมว่าอันนี้ไลฟ์ในโทรศัพท์แล้วเนี่ย
โดยฝั่งของไทยเรามีลวดหนาม
ปกติคือแบบไลฟ์แล้วปุ๊บจะเครื่องร้อนทันทีเลย
กั้นล้อมพื้นที่เอาไว้นะฮะเป็นแนวความมั่นคงนะครับ ซึ่งถ้าสังเกตดีๆในคลิปนะฮะจะเห็นว่าที่ฐานของทหารกัมพูชามีทหารนายหนึ่ง
ชื่อชิเอะค่ะหรือชิเอะก็ได้
คอยสอดส่องสังเกตความเคลื่อนไหวฝั่งไทยตลอดเวลา
อ้าวสวัสดีคุณชิเอะด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ส่วนสแลนที่กัมพูชาเอามากั้นเอาไว้เนี่ยก็เพื่อเป็นการปกปิด ไม่ให้ฝั่งไทยเราเห็นความเคลื่อนไหวด้านในฐานนะครับ
สวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณชิเอะนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณหมอเหยาด้วยนะครับผม
โดยเฉพาะในช่วงนี้มีข่าวลือหนาหูว่ากัมพูชาเคลื่อนรถถังและอาวุธหนักเข้าประชิดชายแดนแนว
วันนี้โมเดลอาจจะไม่เห็นนะครับ พอดี
เรียกว่าเป็นนะครับที่ต้องจับตามองอย่าง
เผลอทำบั๊ก โมเดลขึ้นมานิดหน่อย
จริงๆนะ
ก็เลย <laughs> เอาโมเดลขึ้นมาไม่ได้นะครับ
ข้อสงสัยที่ว่ากัมพูชามีการเคลื่อนกำลัง
<laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้เห็นโมเดลอันหล่อเหลาของผม
มาประชิดชายแดนไทยของเราจริงหรือไม่
<laughs>
เราก็ถามไปยังท่านโฆษกกองทัพบก
สวัสดีคุณแฮปปี้ด้วยนะครับ
พลเรือยุทธชัยสุวารีนะฮะท่านบอกว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในตอนนี้กัมพูชามีการ
สวัสดีครับ อันนี้คุณวาวนี้วาวคือวาวอะไรครับ
แต่ไม่ใช่การ หรือเติมกำลังในลักษณะที่จะมาคุกคามฝ่ายไทย
วาวอะไรวาวอะไรอ่ะบอกผมด้วยสิ
เคลื่อนไหวครั้งนี้น่าจะเป็นลักษณะการสับเปลี่ยนกำลังมากกว่า ส่วนกองกำลังของฝ่ายไทยเองเรายืนยันว่าเราไม่
ขอถามได้ไหมครับว่าแชทมันขึ้นไหม
เฝ้าระวัง ชายแดนตลอดเวลา
แชทในไลน์อ่ะมันขึ้นแสดงไหมเอ่ย
ความพร้อมตลอดถ้าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
พอดี ไหนโอเค
โฆษกกองทัพบกมองว่าตอนนี้กัมพูชากำลังใช้โซเชียลในการทำสงครามข้อมูลข่าวสาร
โอเค ขึ้นนะ โอเคนะโอเคนะครับผม
รวมถึงการที่นายกกัมพูชาออกมาพูดปลุกระดม
คือถ้าเขียนแบบนี้ใส่ไลน์มันจะบินไหมวะ
ข่าวสารเผยแพร่ออกมา ดูเหมือนว่ากัมพูชายังมีความพยายามที่จะต่อสู้กับฝ่ายไทยอยู่ แต่สถานการณ์จริงๆที่หน้าแนวเนี่ย ยังไม่มีรายงานลักษณะแบบนี้เลยนะฮะ
โอเคครับขอบคุณครับที่แจ้งให้นะ โอเค ขอบคุณครับ
ตอนนี้ยังไม่ต้องกังวล ส่วนคลิปที่มีการเผยแพร่ออกมา
อุ๊ย มันมีแต่บัตรคำหยาบอ่ะแชท
กัมพูชา
มันมีแต่บัตรคำหยาบอ่ะ
หน้ากับทหารไทย รวมถึงมีการจ่อ
กลัวแชทรับไม่ได้กันว่า เอ้ยแม่ง VTuber แม่งใช้คำหยาบว่ะ
มายังฝั่งไทยเนี่ยเรื่องนี้กองทัพยังไม่พบรายงาน
เอ้ย PNG Tuber แม่งใช้คำหยาบว่ะ
แต่ยอมรับว่ามีการยั่วยุกันในบางพื้นที่ ซึ่งการยั่วยุที่เกิดขึ้น ยังไม่มีผลพัฒนาไปถึงการปะทะ
เงียบเงียบ <laughs> เอ้ย
ดังนั้นสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาณขณะนี้โฆษกกองทัพบกบอกว่า
เดี๋ยว ทำอะไรดีอ่ะคือ
ยังไม่มีข้อมูลใดนะ
อุ้ย
ที่เชื่อมโยงไปถึงการปะทะนอกฐาน
แชทอันนี้คือเขารักแชทนะทุกคน
แล้วก็ไม่มีผลกับการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นด้วย
<laughs>
อาจจะมีการขยับกำลังแต่ไม่ใช่ จะมาคุกคาม
เอ้ยเรามาลงสีงานนี้ดีกว่า เรามาลงสีสไตล์ทับเส้นกันดีไหม
นะเพราะว่า เราเองเนี่ย
อันนี้ทับเส้นครั้งแรกนะไม่เคยลงทับเส้นเลย
สถานการณ์อยู่ตลอดแล้วก็มีความพร้อม
ทับเทนทับเทนมาสั่นวะ ทับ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 เขาเรียกทับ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 เส้น
นะ ซึ่ง การอาจจะการเคลื่อนไหวเนี่ยอาจจะเป็นการเคลื่อนไหว
ทับเทนมาสั่นวะ
ไม่มากนะอาจจะมีการสับเปลี่ยน
โอ้ยจะบ้า
ก็
ทับเทนมาสั่น
ไม่มีข้อมูลนะที่จะ มีผลต่อความกังวลในเรื่องการใช้กำลังนะครับคือยั่วยุเนี่ย
อันนี้จะ ปรับแสงให้น้อยๆหน่อยแล้วกันเนาะ
ยอมรับว่ายังมีอยู่บ้าง นะแต่ว่า
แล้วก็ปรับพื้นหลังเป็นธีมนี้แล้วกัน
ไม่มีรายงานว่าการยั่วยุนั้น
จะได้ลงสีผิวง่ายๆเอ้ยลงสี
มี ระดับปริมาณ
เบสง่ายๆเนาะ
หรือ
ทุกคนปกติถ้าลงสีผมเขาจะใช้บัตรอะไรกันอะ
ยั่วยุนั้น จำนวนครั้งที่มากนะยังไม่มีแต่ว่าก็ยังพบว่ายังมีบ้างยังไม่มีข้อมูล ที่
มีใครทราบไหมว่าปกติถ้าลงสีผมเขาจะใช้บัตรแนวอะไร
ทีนี้ไปคุยกับ
มีใครทราบไหมมีใครทราบไหม
คุณกรกฎเกตแก้วค่ะ
มีใครทราบไหมปกติแบบเวลาลงสีผมแนวทับ นี้ดูนะเดี๋ยวเขาจะลองบัตรนี้ดู
ปราสาทตราเมือนธมถึงแม้คุณกรกฎบอกนะแผมจะไม่เห็นกับตา แต่ผมว่าเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้เนี่ยมี
เอาผมสีอะไรดีแชทเอาผมสีอะไรดี
ไม่แปลกเลยเพราะว่าทหารเขมรเนี่ยเตรียมพร้อมอยากจะรบกับไทยอยู่แล้ว สิ่งที่เป็นห่วงตอนนี้คือเรื่องของบังเกอร์ทหารกัมพูชามากกว่า
เอาผมสีอะไรดีอะ
ไม่ได้ไปห่วงบังเกอร์ว่าเขาจะปลอดภัยไหมนะ
ตอนแรกว่าจะพาเล่น Mobile Legends นะแต่ขี้เกียจ
บังเกอร์ทหารกัมพูชาตอนนี้มันอยู่ห่างจากเราแค่
ขี้เกียจพาขี้เกียจเข้าเกมอ่ะ
20-30 เมตรเอง เอาง่ายๆ
ใกล้มาก
เดิน 30 ก้าวพี่ถึงเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้พาเล่น Mobile Legends เอาไหม
ถามว่าไอ้ระยะนี้น่าเป็นห่วงยังไงระยะ
ได้ไหมพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาพาเล่นได้ไหม
25-30 เมตรเนี้ย กัมพูชาสามารถเอาปืนปรสหรือว่าปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังยิงอัดใส่เราได้
อืม
คุณกรกฎบอกส่วนตัวเนี่ยไม่เคยกังวลเรื่องการรบรอบ3เพราะว่ารู้ว่ายังไงก็เกิดขึ้นแน่ อยากให้คอยจับตาดูพฤติกรรมกัมพูชาที่เริ่มจะมีการยั่วยุอย่างถี่ขึ้น
ทำไมบัตรมันแหลกจัง
แต่เชื่อว่าทหารไทยคงน่าจะมีการวางแนวทางในการรับมือเอาไว้แล้ว คุณกรกฎบอกแบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าประโยคนี้ฟังแล้วหลายคนจะใจชื้นขึ้นหรือเปล่า
อืม
คุณกรกฎบอกว่า เชื่อว่าการรบรอบที่3นี้ทุกอย่างจะจบ
อืม
อีกอย่างหนึ่งคุณบอกว่าขอแนะนำหน่อยก็แล้วกัน
ไลฟ์ผมไม่หลุดใช่ไหมพิมพ์พูดคุยกันได้นะครับพิมพ์พูดคุยกันได้นะ
เราใช้ไม่ใช้ก็แล้วแต่ แต่อยากแนะนำว่าอยากให้มีการทำหลุมขวากด้วย
พิมพ์พูดคุยกันได้นะครับผมทุกคน
อันนี้ทำกันมาตั้งแต่ยุคสมัยสงครามเวียดนาม
คือตอนนี้ผมกำลัง เช็ค บัตรเดี๋ยวว่าผมจะใช้บัตรไหนในการ
สมรภูมิ ไม่ว่าจะเป็นทหารเวียดนามหรือเขมรแดงเนี่ย
ลงสีเบสผมดี
เรามักจะเจอหลุมขวากอยู่ในป่า ถ้าจำกันได้การปะทะรอบแรกสุดเลยอ่ะหรือว่ารอบธันวาคมอ่ะเราก็เจอ
อืม
เบสผมเหรอเบสผมเหรอ
หลุมขวากนะ ที่มันเป็นเหมือนกับว่าเอาใบไม้เอาอะไรมาวางพลางๆว่าแต่พอเปิดออกมาเนี่ยเป็นหลุมแล้วก็มีไม้แหลมๆเสียบอยู่เต็มไปหมดเลยนั่นนะคะ
เหยียบแล้วตกลง ครับ
เขาบอกว่าอันเนี้ย หลุมขวากจะเจอเยอะมากในสมรภูมิรบ ซึ่งเมื่อฝ่ายตรงข้ามบุกเข้าไปปุ๊บก็จะตกลงไปในหลุมขวากแล้วก็มีไม้ไผ่แหลมที่คอยทิ่มแทงจนบาดเจ็บก็อยากให้ทหารไทยทำเผื่อเอาไว้ด้วยเหมือนกัน เพราะในเมื่อเราใช้กับระเบิดไม่ได้ เราก็ใช้หลุมขวากพลางบริเวณรอบๆฐาน เอาง่ายๆนะกัมพูชาชอบลักลอบเข้าบ้านเราดีนักอะ
อืม
วางไว้เลยตามแนวอะ มันต้องมีโดนบ้างสักคนจะได้รู้ว่าอันนี้ชัดเจนเลย อันนี้มีหลักฐานเป็นตัวเป็นตนเลยด้วยอย่างน้อยก็เป็นเลือดอะว่าคุณล้ำเข้ามาในพื้นที่
ก็เป็นหลุมเขาพรางอย่างดีแล้วก็ตกลงไปนะครับมันจะมีไม้แหลมๆเสียบอยู่ด้านหลัง บางจุดเขาก็จะทำเป็นเหล็กแหลมนะครับ ประมาณ10-20 อันเนี่ยอยู่ข้างล่างหลุมลึกท่วมหัวนะครับถ้าตกลงไปนี่ก็ไม่รอดอย่างแน่นอน
ไลฟ์หมุนไหมไลฟ์หมุนไหม
จึงอยากจะให้
ถ้าไลฟ์หมุนช่วยบอกผมทีนะครับพอดี
นะครับเมื่อเราทำลายระเบิดไม่ได้ มันผิดสัญญา
โทรศัพท์อีกเครื่องผมมีปัญหาอยู่นะเข้าไปเช็คไลฟ์ไม่ได้
เราจะทำหลุม เรียกว่า
ผมบอกด้วยนะบอกด้วย
มาไกลพอสมควรนะครับ ก็เป็นการเรียกว่าถ้าเขาจะบุกเข้าโจมตีอ่ะมันก็คือสิ่งกีดขวางที่ดีนะครับ เขาเข้าไปก็ต้องเสร็จแน่เลยนะครับ คิดว่าถ้ามีอีกครั้งนี้มีอยู่แล้วนะครับ แต่ครั้งนี้จบอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่า ผู้บัญชาการทหาร อากาศก็พูดอยู่แล้วว่าเราถ้ามีครั้งที่สาม เราจะไม่ได้ทิ้งไผ่แค่ชายแดนแล้วมันจะต้องลึกเข้าไปนู่นแหละเผลอๆจะต้องเอา4 จังหวัด3 จังหวัดของเราคืน
ค่ะ
มันคงจะควรจะเป็นแบบนั้นการรบมันจะต้องเต็มรูปแบบมันต้องลุกเข้าไป
หรือว่าจะพาเล่น MLBB เดี๋ยววะ
เข้าไปทำลาย
เปลี่ยนคอนเทนต์ทันปะ
ไม่ว่าจะเป็น
เปลี่ยนคอนเทนต์ทันไหม
ที่เห็นมันเอาอยู่ตรงไหนนะครับ
<laughs> มา
อะไรมัน
เปลี่ยนคอนเทนต์เปลี่ยนคอนเทนต์
ต้องบุกลุยถล่มมันด้วย
พาแชทเล่นเกมพาแชทเล่นเกม
เราต้องทำลายมันอยู่แล้วครับ
<laughs> เปลี่ยนคอนเทนต์พาแชทเล่นเกมไอ้บ้า
ทีนี้เราย้อนกลับไปดูหลุมขวากของกัมพูชาที่เราเคยเจอค่ะลักษณะไม่ว่าจะเป็นขนาดหรือว่า ลักษณะวิธีขุดเนี่ยมันจะเหมือนกันทุกหลุมที่เราเจอ เพราะว่าก่อนหน้านี้ นะคะ
มาวันนี้เราพาแชทกดไลค์กัน
ทำหลุมขวากแบบนี้ เนี่ยในมือถือกัมพูชาบอกรายละเอียดหมดเลยนะอย่าวางอย่างนี้นะทำแบบนี้นะทำตรงนี้นะทำสัญลักษณ์แบบนี้นะเพราะงั้นการขุดหลุมขวากของทหารกัมพูชาก็จะมีลักษณะที่เป็น pattern เลย
<laughs> คิคู อ่ะเออ ครั้งแรกนะครับ
นะคะ
ไลฟ์แหวกแนวนะไลฟ์แหวกแนว
100 ต้น เหลาปลายสองข้างออกแล้วก็เผาด้วยนะเพื่อให้แข็งแรง ฝังลงดินประมาณ20 เซนติเมตรทำมุม 4-45 องศาด้วยค่ะ
<laughs> เออ ได้ยินเสียงพูดกันไหมถ้าได้ยินเสียงพูดก็พากันพิมพ์หน่อยส
ทำห่างแต่ละต้นจะอยู่ที่ประมาณ20เซนติเมตร
ิแชท เขาก็อยากเป็นคนไทยเฮ้ย
อาจจะวางไว้บนพื้นดินเฉยๆเลยก็ได้
เธอเขาก็อยากเป็นคนไทยนะเว้ยเธอบอกกับเราหน่อยดิว่าเธอได้ยินเสียงเราไหม
หรือว่าขุดหลุมลงไปก่อนก็มีแล้วก็เอาตะแกรงไม้แล้วก็ใบไม้มาปกเพื่อ
ถ้าเธอได้ยินอ่ะเธอบอกเราหน่อยดิ
ป่า
เราเครียดนะถ้าเธอไม่พิมพ์กันอ่ะ
กับดัก ซึ่งที่ผ่านมา
เขาเครียดนะ
ไทยเราจะไปเจอหลุมขวากตามลักษณะ
เขาเครียดนะแชทแชทไม่พิมพ์กันอ่ะเขาเครียดนะ
อยู่บ่อยๆโดยเฉพาะ ซึ่งของหลุมขวากเนี่ยมีไม่กี่ชนิด
เขาจะ เอาไว้ก่อนไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มีหลุมขวากดักสัตว์
เอานะ
คือหลุมขวากในการรบก็ดัดแปลงคือถ้าดักสัตว์อาจจะใช้ไม้ไผ่
<laughs> ขออภัยครับขออภัยที่ทำตัวเรือนะ
แต่ถ้าในการรบก็ไม่รู้จะบทที่ไหนเขาบอกว่าจากไม้ไผ่ได้
ครับ
หลุมก็อาจจะมีการปรับได้เป็นเล่มใหญ่ความลึกก็ตามภารกิจและความเหมาะสม
วันนี้เราพากันมา stream กัน
หรือแม้กระทั่งดักรถ
ระหว่างนี้ก็รอเกมโหลดไปแล้วกันเนาะ
เราไปคุยกับอดีตทหารพรานอีกท่านหนึ่งนะฮะอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับก็ท่านก็เชื่อว่าทหารกัมพูชาตอนนี้ยั่วยุไทยสร้างสถานการณ์ป่วนตามแนวชายแดน เพราะมีคำสั่งมาจากฮุนเซนนั่นแหละ นี่ก็เคยสูญเสียขาขวามาแล้วนะฮะ นี่ครับอดีตทหารพรานท่านนี้นะฮะก็คือ
สวัสดีคุณ Happy Police ด้วยนะครับสวัสดีครับวันนี้ทางนี้ก็ไม่รู้คุณว่า
นี่ 68 ครับ
จะขึ้นไลฟ์ตอนไหน
หลังจากที่ทหารกัมพูชาพยายามยั่วยุทหารไทยตามแนวชายแดนในช่วงเวลานี้ฮะ
ขึ้นค่ะ อืม
ที่ช่องบกอุบลก็เจอที่บ้านสำรากที่ตราดก็เจอ วันนี้เราไปคุยกับ
โอเค
นี่ฮะลุงวิชัยนะฮะอายุ 68 ปีเป็นอดีตทหารพรานช่องตะเข้า ลาออกจากราชการมาเมื่อปี 2523 นะครับ และก็เคยเหยียบกับระเบิด
โอเคอะไรขึ้นอยู่โอเค
ทำให้ต้นขาขวาเนี่ย
ถึงจะไม่เห็นโมเดลไม่เป็นไรเนาะแชร์เนาะไม่เห็นโมเดลไม่เป็นไรเนาะโอเค
เอาซีโรวีไปคุยด้วยนะครับ
วันนี้เราแชทมาเล่นเกมกัน
โดย วิชัยนี่ก็บอกว่าเมื่อปี
ติดเกมติดเกมเป็นเด็กติดเกมใช่ใช่ใช่วันนี้เป็นเด็กติดเกมนะครับ
2521 ตอนนั้นปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ช่องตาเข้า
วันนี้รับบทเป็นเด็กติดเกมหนึ่งวัน
ทหารกัมพูชาในช่วงเวลานั้นไม่ได้มีพฤติกรรมในการยั่วยุเหมือนกับในตอนนี้ ทหารกัมพูชาเนี่ยเพิ่งเริ่มใช้พฤติกรรมยั่วยุในช่วงมีการปะทะเมื่อปี 54 หลังจากนั้น เวลาเจอกันก็จะยั่วยุทหารไทยมาตลอด เหมือนกับในการปะทะ2ครั้งที่ผ่านมาด้วยเมื่อกรกฎาคมกับธันวาปี 68 ส่วนสาเหตุที่ทหารกัมพูชามีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ย รวมถึงใช้ปืนเครื่องยิงลูกระเบิดยิงใส่ทหารไทยที่ภูผาเหล็ก
วันนี้เราพาทุกคนมาเล่น MLBB กัน
8 ก้อน หรือว่าในช่วงเวลาที่เผาป่า
ครั้งแรกนะทุกคนพาเล่นมาเล่น MLBB กันเนี่ย
นะ จนไฟเนี่ยลามไปโดนทุ่นระเบิด
พาทุกคนมาดู
ทุ่นระเบิดก็
การเล่น MLBB ของผมกันนะ
ระเบิดขึ้นมาทำให้ทหารเราบาดเจ็บไป2 นาย
คนกากเขาเล่นยังไงนะฮะ
ทั้งหมดเชื่อว่ามาจากคำสั่งของฮุนเซนทั้งสิ้น
สักครู่นะคะสักครู่นะ
รวมถึงการที่ทางกองทัพ
ผมจะ stream หรือจะ stream
บอกว่าทหารกัมพูชาเสียวินัย เรื่องนี้นะฮะทางวิชัยมองว่านั่นเป็นเพราะคำสั่งของฮุนเซนนั่นแหละ
ทำไม
ที่ทำให้ทหารกัมพูชาเนี่ยเสียวินัย
พอเข้าเกมนี้แล้วมันแหลกอะ มันแหลกเพราะอะไร
อายุตลอดเลยช่วงที่ผ่านมา ทำให้ แต่ ไทยเรา ยิงกันที่แท้มันแหละมัน ยิงก่อนทุกครั้งเลยเขมร ใจแน่นอนพวกนี้ถึงจะทำแบบนี้เนาะ
ทำไปเพื่ออะไร
มันทำ
ในเมื่อสู้ไม่ได้
เพราะมันฮุนเซนเนาะมันสั่ง มันตั้งใจจะมาเผาโดยเฉพาะ แล้วมันวางระเบิดปุ๊บ ระเบิดมันแตกเลย ถ้าอย่างนั้นไฟมันมาจากไหน นั่นแหละถ้ามันมาวางแล้วก็ทำลายวางระเบิดแบบนั้นแหละ มันหา อะไรไม่ได้เนาะตรงนี่แหละมันแบบ ลอบกัดแบบนั้นเลย
นี่ฮะทาง อดีตทหารพรานท่านนี้นะครับยังคิดว่าการยั่วยุ
เดี๋ยวเขาจะปรับเป็นราบลื่นนะฮะ ปรับเป็นราบลื่นนะ
ทั้งในพื้นที่ศรีสะเกษอุบลและก็ตราดที่เห็นในช่วงเวลานี้เนี่ย
กำหนดเองเปิดเป็นโหมดกำหนดเองดีกว่า
เป็นเพราะกัมพูชาต้องการให้ทหารไทยเปิดฉากยิงก่อน แล้วก็จะนำไปอ้างบนเวทีโลกว่าไทยเนี่ยยิงก่อน แม้ว่าการยั่วยุ จะไม่ได้มีเป้าประสงค์ทำให้เกิดการปะทะอีกนะฮะแต่เชื่อว่ากัมพูชาเนี่ยรู้อยู่แก่ใจ
โอเค
ว่าถ้าเกิดการปะทะอีกเนี่ย
ขออนุญาตปรับเป็นกราฟิกขนาดนี้พอเนาะทุกคนได้ยิน
ยังไงก็ไม่สามารถ ได้ก็เลยต้องการยั่วยุเพื่อให้เราเนี่ยลงมือก่อนแล้วเอาไปอ้างกับชาวโลก
โอเคไหมโอเคไหม โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเล่นเกมกัน
เป็นไปไม่ได้ ฮุนเซนนี้ ไม่กำชับเรื่องให้หยุดยิงหรอก มันอยากให้ทหารแนวหน้านี่ ให้รบให้มันตายหมด มันก็อยู่สบายเลยถ้ามันยอมหยุดยิงนะมันไม่สร้าง คุเลตสร้างเบิร์มอะไร ใหม่หรอก นี่ทุกวันนี้มันเดิม
นอกจากนี้นะฮะยังบอกว่าส่วนตัวเชื่อว่าการปะทะครั้งที่3เนี่ยอาจจะเกิดขึ้น แต่ก็ภาวนาขอให้เป็นหลังวันเลือกตั้งไปแล้ว
อืม
เพราะว่าลุงวิชัยแกบอกแกอยากให้รัฐบาลใหม่เนี่ยเข้ามาบริหารประเทศ แล้วก็อยากฝากถึงรัฐบาลชุดใหม่ว่าให้จัดการสถานการณ์ชายแดนให้จบลงโดยเร็วที่สุด ไม่อยากให้มีอะไรที่มันต้องยืดเยื้อต่อ
เองก็บอกเหมือนกันนะคะว่าเอาจริงๆดูจากท่าทีไม่ว่าจะเป็นที่ว่าเอารถถังเอาอะไรมาชิดชายแดนแล้วก็ดีหรือว่าเอาอะไรมาก็ดีเขาก็บอกว่า รอบสามอะยังไงก็คงมาแล้วแหละ
อืม
แต่เขาบอก คือถ้ามีรอบสามแล้วเนี่ยอย่ามีรอบที่สี่ได้ไหม ฝากถึงรัฐบาลชุดใหม่อย่ามีรอบที่สี่ได้ไหมได้คุยกับป้าสายันนะคะเธอเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวค่ะอายุ63ปีแล้วนะเธอบอกว่าเธอขับรถเร่ขายก๋วยเตี๋ยวตามหมู่บ้านมา มากกว่า10ปีแล้วค่ะหาเงินไปจุนเจือใช้จ่ายในครอบครัวเนาะช่วงที่มีการปะทะกันไม่ว่าจะเป็นรอบแรกหรือว่ารอบสองเนี่ยเธอก็ต้องอพยพไปอยู่กับญาติที่อุบลราชธานี โอ้โหอพยพแต่ละทีอะลำบากนะป้า63แล้วอายุไม่น้อยแล้วนะ แล้วพอมีประกาศหยุดยิง 21 ตุลาคมเนี่ยชาวบ้านทุกคนก็บอก มันไม่ 100% หรอกสถานการณ์มันไม่ได้กลับเข้าสู่ภาวะปกติ 100% หรอกแต่เราก็ต้องกลับมาใช้ชีวิตกัน ซึ่ง ป้าสายันบอกว่าลำบากมากนะก๋วยเตี๋ยวป้าเนี่ยชามละ40 บาทเองนะถูกไหมชามละ40 บาทก็ราคาสมเหตุสมผลใช่ไหม แต่ชามละ40 บาทอะตอนนี้คนไม่ซื้อนะ
เดี๋ยวตอนเนี้ย
บอกว่าจะขอเก็บเงินก๋วยเตี๋ยวชามละ 40 บาทเนี่ย
คือ เกมแหลก มาก
เอาไว้ใช้หาหมอ
ฉันไม่เคยแหลกขนาดนี้มาก่อนปกติเล่นเกมนี้จะไม่เคยแหลกขนาดนี้มาก่อนใช่ปะ
เนี่ยค่ะ คือป้าสายบอกว่าป้าก็เชื่อแหละว่ารอบสามต้องมีแน่ๆ
แต่ครั้งนี้เกมนี้ครั้งแรกเว้ยที่ทำให้ฉันแหลก
แต่อย่าให้มีรอบที่สี่ได้ไหม
แล้วดูค่า rate ดิ bitrate ดิ ปาไปเป็นหมื่นเธอ
ไม่ค่ะไม่ปกติเลยล่ะ ไม่กล้าไป
Your team is ban a hero.
ด้วย
เจ๊เล่นออฟเหรอ
ค้าขายอย่างนี้ก็ถ้าลงทุนก็กลัวจะขาดทุนถ้าลงเยอะ
ได้ได้ได้
นะ
Please ban a hero.
ถ้าลงแบบนี้ก็ถ้ากระบึ้มมาก็คือจบ ขายไม่ได้ไม่รู้จะไปให้ใครกินด้วย
ที่แม่ขับรถเล่ๆไปตามหมู่บ้านเนี่ยสถานการณ์ชาวบ้านเขายังหวาดระแวงไหมครับ
ใช่ คนเขาอยากกินก๋วยเตี๋ยวเขาบอกว่าไม่กล้ากินหรอกกลัวเก็บตังค์ไปอพยพเขาว่าอย่างเงี้ย
ตัวคุณแม่เนี่ยคิดไหมว่าครับว่าจะมีการปะทะรอบสามเพราะว่ามันมีกระแสว่าทหารกัมพูชาเขาเคลื่อนรถถังมาใกล้ชายแดนเลย
คิดจ้าคิด ทุกวันเลย
The enemy is picking.
คิดทุกวันถ้าเขามาตอนกลางวันก็คือ
มาแต่เดี๋ยวเล่นเลน EXP นะฮะผม
ถ้าเขาเตือนก่อนเขาก็ไหว
เลน EXP เป็นเลนที่ ผมจะเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ก็เล่นได้นะผมเป็นผู้เล่นเล่นได้ทุกเลนนะยกเว้นป่า
คงจะมีรอบสาม
Your team is
<laughs> เล่นได้เกือบทุกเลนเลยยกเว้นเลนเดียวครับเลนป่าเป็นเลนที่ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
คนชายแดนก็ให้ตำรวจไปเถอะจะทำยังไงก็ทำไปให้จบให้ยาวไปเลยค่ะ
ถ้าจะเกิดรอบสามถ้าสามสุดท้าย
สามสุดท้ายเถอะอย่ามีรอบสี่รอบห้าเถอะสามสุดท้ายเถอะ
อยากได้เพชรฟรีจาก MM ครับ อยากได้เพชรฟรีจาก MM ครับถ้า
Crowned by heaven's mandate,
MM ใจ
my legacy shall endure.
ถ้า MM ดูไลฟ์อยู่โปรดตอบผมด้วยนะครับผมอยากได้เพชรฟรีครับ
My pleasure. The enemy is Let's fight to our heart's content.
<laughs> อยาก ได้ skin โอเดตครับ main โอเดตอยากได้ skin โอเดตครับ
ใช่ไหมเพราะว่าหลายคนก็ ไม่กล้าใช้เงินอ่ะ
นะครับผม
ใช่ค่ะ
อพยพทีมันก็ทำ